จบไปแล
จบไปแล้วค่ะ
้ว
โอ้ย อีพีนี้
มีแต่ความน่ารัก
จริงๆมีแต่ความน่ารักแล้วก็ดูแล้วความสัมพันธ์
น่ารัก
เออ
มันค่อนข้างที่จะก้าวหน้าขึ้น่นะเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้สื่อสารกันตรง
ใช ก้าวหน้าขึ้น
ยังไม่ได้ชัดเจน
ๆ แบบทีเล่นทีจริง
อืม
พยายามที่จะสร้างสถานการณ์ต่างๆ เข้ามาเชื่อมโยงเกี่ยวข้อง
อืม
แต่ว่าเปิดมาใน อี พี เนี้ยต้องยอมรับเลยว่าความน่ารักของตัวมัดหมี่แล้วก็ตัว
อะตอม
อะตอม
อะตอมอ่ะคือน่ารักมาก
ฉายแสงออกมามากเป็นแบบเพื่อน
คือเวลาเขาน้องแบบ
เพื่อนเพื่อนพลังเพื่อนมาก
เออแบบว่า tag team กันช่วยกันสรรสร้าง
จริง
moment ให้กับกันและ
จริง
กันและกัน
กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเหมือนแบบพอรู้แล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะความต้องการของแต่ละคนคือชอบใครอะไรยังไงเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือแล้วก็
จริง
support เลย
ใช่
ทั้งแบบทั้งสองคนแล้วมันแบบเป็น moment ที่น่ารักมากๆเนอะระหว่างความเป็นเพื่อนของเขาอะไรเงี้ยที่แบบก็อยากให้อีกคนนึงสมหวัง
อืม ใช่คนหนึ่ง
ใช่
อะไรเงี้ยอืม
สมหวัง
คือผลัดกันช่วยสุดก็คือสรรสร้างชงเสกนิมิตเองทุก
เสก นิมิต
จริง
อย่าง
เอง
นะแบบการติวหนังสือก็คือวางมาแล้วว่าใครต้องอะไรยังไง
ก็คือเอาตรงๆก็คือทุกอย่างตัวของกองทัพกับตัวของฮาร์ปก็คือเป็นหมากเป็น
เป็น
เป็นมา
หมากให้ <laughs> เพราะ
มา
ให้มัดหมี่กับเจ้าอะตอม
ว่าจับวาง เซต จัดเซตทุกอย่าง
ให้เรียบร้อยแล้ว
จริง
เป็นโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเธอ
อืม น่ารักน่ารักคือความความความรู้สึกของเจ้าตัวอะตอมมันค่อยๆแบบชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ใช
เนาะแต่ว่าอย่างเจ้าตัวกองทัพเองอะอาจจะต้องแบบใช้เวลาเพื่อให้เขาทำความเข้าใจกับกับความรู้สึกนี้อะไรแบบเนี้ย
่ เออ ใช่คือคืออย่างน้อยอย่างน้อยอะเขาก็รู้แล้วแหละว่าน่าเขาน่าจะตัวตัวของอะตอมน่าจะรู้สึกดีกับเขาใช่ไหมและแต่เขาก็พยายามที่จะพยายามตั้งสติหรือว่ารวบรวมหรือว่าพยายามที่จะจัด
อืม อืม
ระเบียบว่าความรู้สึกของเขาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงถูกไหม
จริง นี่รู้สึกว่าเขากำลังอยู่ในช่วงแบบค่อยๆเรียนรู้เออ
อืมค่อยเรียนรู้เหมือนอย่างที่เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะมาให้คำตอบในตอน อี พี หนึ่งอะเนาะ
ใช่ใช่คือนี่รู้สึกว่าเออคือเขาค่อยๆแบบเรียนรู้จริงๆว่าแบบ
แล้วก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ความรู้สึกตัวเองด้วยนะ
ใช่สิ่งที่อะตอมกำลังแบบทำอยู่หรือว่าเป็นอยู่คือรู้สึกอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้แบบบอกผ่านอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเนี่ยนี่ชอบที่ตัวของกองทัพเองอ่ะเขาก็ไม่ได้ที่จะขัดขวางหรือ
ใช
เออเขาไม่ได้ปิ
ตะขิดตะ
่
ดกั้น
ขวงหรืออะไรเงี้ยคือ
เออเออ
คือเขาก็แบบว่าสุภาพมีมารยาทแล้วก็แฟร์
อืม
อืม
กับกับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ต่อความรู้สึกของ
ใช่
อืม
ตัวอาตอมมากๆเลยที่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเราขอศึกษาเราขอดูก่อนได้ไหมว่าจริงๆแล้วว่าเราเป็นยังไงเรารู้สึกยังไง
ใช่ เรารู้สึกอะไรกับอะตอมอะไรแบบนี้ในตอนแรกๆเนาะซึ่งเออเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเขากำลังค่อยๆเรียนรู้แล้วมันก็อาจจะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่
อาจจะมีความรู้สึกบางอย่างว่าอ๋อสิ่งนี้สิ่งที่เขาคิดอยู่ก็คืออ๋อมันเรียกว่าความน่ารักหล่อหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาแบบจากคนที่อาจจะเคยแบบแค่ตั้งใจเรียนอย่างเดียวกีฬาเด่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบมามีความรู้สึกทางด้านแบบความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออซีรีส์ทำออกมาได้แบบดีน่ารักกลมกล่อมแบบเออค่อยๆเห็นเขาเรียนรู้แล้วก็
อืม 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 อืม
เออเริ่มเริ่มแบบเริ่มเริ่มคิดอะไรบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ แล้วคือเหมือนกับว่าใน อี พี เนี้ยมันก็จะเป็นการที่พอเหมือนทั้งสองคนน่ะมันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นน่ะ
อืม
อืม
มันเลยเกิดความสนิทสนมเกิดการเรียนรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังแต่ละคนน่ะเขาแต่ละคนน่ะเป็นยังไงถูกไหมคือด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนร่วมห้องกันน่ะอาจจะไม่ได้สนิทกันในห้องก็ตามแต่ว่าพอตอนเนี้ย มาบ้านกันและกันมาทำกิจกรรมหลายๆอย่างร่วมกันอ่ะมันเลยรู้สึกว่ามันทำให้เกิดเป็นเหมือนแบบว่าความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยมันเล่าถึง
อืม
background เบื้องลึกเบื้องหลังของทั้งสองฝ่ายแบบชัดเจนมากคือมันมีโอกาสมันมีสถานการณ์ที่ทำให้เขาได้เรียนรู้กันจริงๆอย่างรู้เรื่องของตัวของ
อืม
บ้านของอะตอมบ้านของกองทัพว่า
บ้านอืม
อืมเป็นยังไง
เลี้ยงมายังไงเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนมันเราได้ค่อยๆ
อืม
ค่อยๆซึมซับอืม
ซึมซับเนาะ ซึมซับความ เป็นตัวของตัวเองของกันและกันเพิ่ม
อืม
อืม
มากขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็ได้แบบปรับความเข้าใจแบบว่าไม่ใช่ปรับความเข้าใจแบบว่าได้ blend เข้าหากันเรื่อยๆเหมือนแบบ
อืม
อืม
ยิ่งทำให้อาจจะเป็นตัวส่งเสริมทำให้ความสัมพันธ์ของเขาเนี่ย
มันแน่นแฟ้นมากขึ้น
นั่นหรือว่าอาจจะทำให้
เออมันใกล้ชิดกันมากขึ้น
ได้คำตอบเร็วขึ้น
อืมอืมจริง
นั่นเองทุกคน
ตอนนี้ก็คือ จากที่เห็นตัวอย่างตอนต่อไปก็ดูเจ้าฮาร์ปน่าจะเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นหรือเปล่าอาจ่จะรู้ว่าจริงๆแล้วอะตอมรู้สึกยังไงทุกคนก็คือเป็นฝ่าย
ใช อืม
support ที่ดีมากนะ
ใช
จริงทุ่กคนต่าง support แบบหนักหน่วง
คอยแบบเอออยากแบบ คือถ้าเพื่อนโอเคเพื่อนชอบอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเต็มที่
ก็ยินดีที่จะแบบเออเชียร์นะ cheer up อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแบบว่า จะมีอะไรเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่เนาะ
อืม
จริง
จากการที่ดูตัวอย่างตะกี้อะ
จริง
ใช่
แล้วคืออะตอมอะเป็นสายโบ๊ะบะคนหนึ่งเลยทุกคน
เออ
จริง
อย่าง อี พี เนี้ยก็คือตอนที่ไปไปติวหนังสือบ้านกองทัพใช่ไหมก็คือพยายามที่จะเซตสถานการณ์ชงเข้มมากให้กับคู่ของมัดหมี่ถูกไหม
มัดหมี
อืม่อืม
แต่ก็ลืมไปว่าถ้าเกิดว่าชงแล้วว่าตัวเองก็ต้อง
เออ
อยู่กับเขา
feel แบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะนึกออกว่าซื้อมาแล้วแต่
เออ
ใช
ว่าอ้าวเราอยากอยากกินแก้วเดียวแต่ว่าก็ต้องกินอีกแก้วหนึ่งด้วยอะไรอย่าง
่
อืม
เออ
เงี้ย
อืม
โธ่
มันน่ารัก
เอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดู
เออเออแล้วพูดถึงแบบอีกคู่หนึ่งก็คือมันมีกับพับน่ารักมากไอ้ย้อนที่ย้อนความหลังไปอะไรแบบเนี้ย
ใช่ใช่ ย้อนความหลังอ่ะโอ้โหแบบ
จริง
มันเป็นอะไรที่ โอ้โหเป็นเป็นเราเราก็คงจำมาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
ตกหลุมรักได้จริงๆเหมือนกันนะ เนาะมันเป็นเรื่องราวประทับใจที่คนคนหนึ่งจะแบบ
ง่ายๆเรื่องราวง่าย
จริงมันคือมันคือ
รู้สึกได้
มันเกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่ว่ามันมีความประทับใจ
ๆสิ่งเล็ก
เนาะมัน impact มัน impact
เออมันอิมแพค
ๆเออมันเป็นสิ่งเล็กๆนั่นแหละเนาะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
เออแต่ว่าแต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต้องถามหาเหตุผลหรอกว่า
อืม
มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ประทับ
อืมมันก็นะ มันก็คือเกิดขึ้น
จริง
มันอยู่ในความ
ใช่
ใช
ประทับใจอยู่ในค่วามทรงจำอ่ะแล้วเรา
ทรงจำ
ใช่
รู้สึกดีอ่ะเราจะเรา
เออมันคือความรู้สึกอ่ะ
แค่นั้นแหละ
เออมันแค่นั้น
อืม
จริงๆเรารู้สึกว่ามัดหมี่ก็ไม่ได้ที่อยากจะเป็นเจ้าของแต่ว่าเขาแค่รู้สึกดี
เขา
ใช
รู้สึก
รู้สึกด
เนาะ
ีใช่คือเขาไม่ได้หวังจะครอบครองจริงๆเนาะตั้งแต่แบบดูมา
่
อี พี หนึ่งคือมันหมีไม่ได้แบบมีความพยายามอะไรเลยหมายถึงว่าเขาแอบชอบอยู่ในมุมของเขาอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปแสดงออกอะไรขนาดนั้น
เอาตัวเองไปแบบโชว์แบบอภินิหารอะไรอย่างเงี้ยว่าตัวเขาจะต้องมาชอบเรา
ใช่ เออ แต่แต่พอเริ่มมีอะตอมเข้ามามันก็เลยทำให้เขาแบบเฮ้ยอยากจะลองดูกับสิ่งสิ่งีนี้อะไรแบบเนี้ย
มีเขาเรียกว่าม มีแรงมีแรงฮึดที่จะแบบ
เออคือด้วยความที่พอทั้งสองคนเนี้ย
มีคน support อ่ะ
เขาแชร์ทุกอย่างด้วยกันทั้งมัดหมี่กับอะตอมอะทำให้เหมือนต่างฝ่ายต่างก็พยายาม
อืม
cheer up กันและกันอะคือมีแต่ความหวังดีกับเพื่อนคนเนี้ย
เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากเลยนะ
อืม
ใช่ที่อยากให้เพื่อน
มันมีกับอะตอม สมหวัง
สมหวังอะแล้วพอมันมีแรงฮึดและและเราและเหมือนตัวเราตัวเรารู้ว่าเราไม่ได้สู้อย่างไม่มีความหวังหรือว่าเราไม่ได้สู้อยู่ตัวคนเดียวอะ
ก็พร้อมจะไปต่อ
อืม
ยังมีเพื่อนที่คอย
ด้านหลังเรา
ดังหลังเรา support เราอะมันเลยรู้สึกทำให้มันหมี่มีความกล้า
support
มีแรงที่จะไป
ที่จะ
อืม
ต่อ
ที่จะ
ลอง
ลองเดินเข้าหาบ้างเพราะอย่างตัวของอะตอมอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่านางก็บุกนะ
อืม อืม
นางก็บุกอยู่นะ
อืมใช่นางก็บุกอยู่
อะตอมก็ค่อนข้างแบบก็ก็พูดอยู่นะแบบหมายถึงก็ก็พอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มคิดอะไรเขาก็เริ่ม
อืม
แสดงออกอะไรมากขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าเจ้ากองทัพนั่นแหละคือเขากำลังค่อยๆเรียนรู้อยู่จริงๆทุกคน
แต่กองทัพอย่าสมอย่าสมบูรณ์แบบเกินอะ
มันต้องค่อย
ใช่
ๆทำเก่งทุกอย่าง
เก่งทุกอย่างคะแนนได้ยี่สิบแปดเต็มสามสิบ
วาดรูปก็เก่ง
แต่เราก็จะมีเพื่อนอย่างนี้สักคนหนึ่งนะที่เราผ่านเข้ามาในชีวิตที่แบบอู้ทำไมมึงเก่งทุก
เออ ใช่
ไม่มีเพื่อนกูว่ามีแต่พวกมึงอะไม่มีไม่มีเพื่อนดีๆแบบกองทัพเลย
อย่าง
ไม่มีความ perfect อะไรแบบกองทัพทั้งนั้น
ไม่มีความ perfect อะไรเลยอะ
จริง
ก็คนมันก็อย่างเงี้ยแหละคนเออใครมันจะไป perfect ทุกอย่าง
เออ
เออก็มีกองทัพนั่นแหละเออน่า
ยกเว้นกองทัพไง
กองทัพคือแบบเออแบบค่อนข้างจะแบบเพียบพร้อมเป็น
รักอะ
เออ
บุคคลที่ทุกคนน่าจะแบบหลงรัก
เออ
เป็นคนคนที่คุณครูจะรักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ เออ
ใช่
แข่งทุกวิชา
จริง
นี่เลยแบบรู้สึกว่าพอ อี พี เนี้ยมันเริ่มเล่า background ของตัวละครมากขึ้นอะนี่ว่าเลยเลย
อืม
อืม
รู้สึกว่าใน อี พี หน้าๆมันน่าจะเพิ่ม detail อะไรไปเพราะว่าดูแล้วอะมันมีปมหลังของ
ใช่
อืมแต่ละคน
ตัวละครนะเรื่องของครอบครัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องพอสมควรเลยก็เลยอยากรู้ว่าเออเขาจะเล่ายังไงในมุมอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อืม อืม
เดี๋ยวติดตามรอ อี พี หน้า
จริงน่ารักน่ารักมากๆเนาะ
ใช่ น่ารักมาก อยากอยากได้อีนั่นแหละผ้าห่มแครอทกับผ้าห่มผักกาดอะ
เออ
เอาหัวกา
อันนี้เป็นกิมมิคของเรื่องอีกหรือเปล่านะอาจจะมีมาหรือเปล่ายังไง
เหมือนเคยเห็นมันแต่ว่าแบบนั้นเหมือนเคยเห็นมีนะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแบบคุ้นๆแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเคยมีขายหรือเปล่าทุกคน
เราอันนี้ไม่รู้ว่า feeling แบบหมอนผ้าห่มกันเหรออืม
เหมือนผ้าห่มแต่เหมือนรูปผักกาดรูปอะไรอย่างเงี้ยแครอท
เออน่ารักน่ารักเป็นเดียวเพลงเพราะอีกแล้ว
น่ารักอะ เออ
จริง
ทุกคน
คุณขยันปล่อยเพลงมากค่ะ
จริงอันนี้คือแบบ มีเพลงทุกทุก อี พี เนาะเพลงใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ไหมทุกคน
เออคืออันนี้แต่ว่าน่าจะเป็นเพลงใหม่นะยังไม่เคยได้ยินเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าไม่คุ้นอะไรเงี้ย อี พี ที่แล้วปล่อยแบบสองสามเพลงอยู่นะ อี พี นี้อีกหนึ่ง
อืม
อี พี นี้คือเพลงเพราะมากแล้วช็อตที่โหเจมีไนน์เล่น
ใช่ กีตาร์เธอ
กีตาร์แล้วให้แบบโฟร์วาดรูปอะไรเงี้ยคือโห
จริง โห
ชชวนฝันมาก
เนี่ยเนี่ยอย่างการเล่นกีตาร์มันก็หินบอกว่า เขาก็บอกว่า เอ้ย เขาไม่ได้เล่นนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แต่เขาก็ยังหยิบมาเล
สุดท้ายเขาก็หยิบมาเล่น
่น
เพราะว่าตอนแรกตื้อเราไม่ยอมเล่นแต่ว่าวันนี้คือแบบจับมาเลย
ให้อ่ะ แต่ก็ เออแล้วการที่พอรู้ว่าไม่สบายปุ๊บต้องมาบ้านเลย
เออ
ต้องมาหาที่บ้านเลย
เริ่มมีความเป็นห่วงเป็นใย
เออ
นะทุกคนนี่แหละเป็นความแบบ detail เนาะค่อยๆน่ารักขึ้นเรื่อย
ใช่นี่แหละคือด้วยซีรีส์เรื่องเนี้ย มันแบบอาจจะไม่ได้แบบว่าเรา
ๆเส้นเส้นเรื่องหวือหวามากมาย
เส้นเรื่องผมมากแต่ว่าแต่ว่าความแข็งแกร่งคือความน่ารักของเคมีของตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยทั้ง
จริง อืม
ตัวของกองทัพแล้วก็ตัวของอะตอมที่
ใช่
มันจะค่อยๆน่ารักขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนมันเลยทำให้เรื่องนี้มันรู้สึกแบบน่าติดตามอ่ะ
อืมอืม จริงดูแล้วแบบ fulfill รู้สึกมีความสุขเลย
จริง แล้ว แล้วความมีเสน่ห์ของเจมีไนน์กับโฟร์ทอะมองเพลินมากเลยจริงๆ
มาก
เพลินเพลิน
เรารู้สึกว่าเขาแบบยิ่งชายขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุก
ใช่
อีพี
จริง
เลย
จริงส่วนคู่ถึงรวมถึงคู่ของแบบมัดหมี่กับเจ้าตัวเอ่อฮาร์ปด้วยเรารู้สึกว่าน้องสองคนเล่นมีความแบบน่ารักเป็น
ใช่
น่ารักแบบอู้
ธรรมชาติเนาะ ฮาร์ปก็คือแบบจังหวะ
เล่นเป็นธรรมชาติมาก
ดีมากเหมือนกันนะเออธรรมชาติแบบจังหวะดีแบบจังหวะแบบแสงลมที่ส่งมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออ
เออดูเป็นแบบเป็นรักแรก
จริงเป็นคนที่แบบเออฉันก็ตกหลุมรักเขาได้นะอะไรแบบเนี้ยเออทุกคนน่ารักมาก
เออ
แล้วก็ได้เจอพี่ๆไม่ได้เห็นพี่กระแตนาน
จริง
ใช่
กับพี่คนหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้อะ
นั่นสิจำชื่อไม่ได้จริง
ๆอืม
แต่เขาแต่เขาเขาก็ชอบเล่นแบบ
ใช่เนี่ยคือผ่านหน้าผ่านตาแต่จำชื่อพี่ไม่ได้จริงขอโทษจริง
อืม
จำได้พี่กระแตเขาชอบเล่นเป็นแบบว่าตัวร้ายๆอะไรเงี้ยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่อืมใช่ช่องเจ็ด
แบบช่องเจ็ดอะไรเงี้ย
จริงๆเหมือนไม่ได้เห็นสักพักหนึ่ง
เนาะ
ใช่
แต่เนี้ยพอเนี้ยเปิดตัวละครคุณแม่มาทั้งสองฝ่าย
เออคุณแม่
อืม
แล้วเนี่ย
ของสองพัน
โอ้แต่เป็นแบบลุคคุณแม่ที่แบบแตกต่างกันอย่างชัดเจน
จริง
คือคือ
เออเราเห็นเราเห็นเลยนะ
แม่ทำงาน
character แม่ใช
working woman มาก
่ กับเป็นแบบแม่แบบแม่บ้านหน่อยกับแม่ที่ต้องเลี้ยงทำงานเลี้ยงลูกคนเดียวอะไร
แม่บ้าน
ใช่ที่แม่กลับมา
เงี้ยคือลุคแบบ แตกต่างกันมาก
อย่างอย่างแม่อย่างแม่ของอะตอมเนี้ยกลับมาคือค่ำมืดแล้วก็แม่หาวแม่ง่วงแหละ
เออ
เออคือเขาแต่งตัวแบบทำงานแบบ
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ทำงาน
ธรรมะทะแมงมากอะไรเงี้ย
ทำงานเอ่อ ส่วนแม่ของกองทัพก็คือแบบไปตลาด
แม่บ้าน
เออแม่
มา
แฮปปี้
บ้านแบบ
เดี๋ยวทำกับข้าว
ถือกับข้าวใช่อะไรเออใช่แบบ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
character แม่แบบดูแตกแตกต่างอย่างชัดเจนมากเออซึ่งชอบนะมันมันมันพูดถึงแบบปูมหลังของตัวละครพ่อแม่อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออเขาวาง character พ่อแม่เอ้ยแม่เนาะแม่สองคนได้แบบแตกต่างกันดี
ใช่
เออ
เดี๋ยว
ชอบ
ก็ต้อง
เราติดตาม อีพีหน้า
ชอบทุกคน
ติดตาม อี พีหน้าค่ะ
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปเนาะดูแล้วว่าพศอีกคนหนึ่งที่เข้ามาน่าจะมี
ใช
ผลอะไรบางอ่ย่างแน่นอน
ตัวของน้องผู้หญิงที่จะเข้ามาใน
อืม
อี พี หน้าจะต้องเป็นชนวนจุดประกาย
จริง เออมี something อะไรเก่ากับกองทัพหรือเปล่า
แน่นอน
อันนี้
แน่นอน
เออ
ต้องติดตามเลย
แน่นอน
นะคะ
อืม
แล้วดูซิว่าความสัมพันธ์เขาจะคืบหน้าไปยังไงต่อก็ฝากติดตามพวกเราด้วยใน สัปดาห์หน้านะครับในอี
ครับผม
พี สี่ จ้า
จ้า
วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย